สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่มาเสิร์ฟ FC กันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยนะคะรถไม่หลักหมื่นนะคะ วันนี้ก็มีเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้มาในไมล์ 16,000 กิโลนะคะ น่าสนใจวันนี้ก็เลยไม่ควรพลาดที่จะรีบมารีวิวให้ FC ท่านผู้ชมได้ชม เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้นะ เข้ามาวันนี้เลย เป็นตัว 1.9 ตัว Z นะคะ ปี 2024 ออโต้ไฮแลนเดอร์ค่ะ ราคาเพียง 719,000 บาท คือรถเนี่ยนะคะ ลูกค้าใช้งานไปประมาณปีกว่าๆเองนะคะ แล้วตอนนี้มาเป็นมือสองแล้วเรียบร้อย สภาพเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมองหาความคุ้มค่า มองหาความประหยัด มองหาสิ่งที่ขาดทุนน้อยกว่า ไม่ควรพลาด เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยโฉมนี้ไม่มีแล้วนะคะ ป้ายแดงโฉมนี้ไม่มีแล้ว ใครที่อยากได้ความใหม่ความสดเหมือนได้รถป้ายแดง มาดูกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลย เนี่ยค่ะความสวยความเดิมนะคะแกลบข้างนะคะ ไฟหน้าสวยๆใสๆนะคะ ไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์นะคะ กระจังหน้าแท้สวยๆเลยแบบนี้ คุณผู้ชมค่ะใครอยากได้นะคะ รีบติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนเลยนะคะตัวรถสวยนะคะน่าใช้งานน่าสนใจมากนะคะ นี่นะคะ ตัวแกบด้านข้างนะคะ สวยเดิมนะคะล้อแม็กแท้เดิมนะคะคันนี้นะคะรอแค่ล้างสปานะคะ ตั้งขายได้เลยนะคะ ลูกค้าวันนี้เอาความใหม่ความสวยความเดิมมาให้ดูนะ เพราะว่าเวลาจ๊ะจ๋ารีวิวรถเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ บางคันก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่สปาอะไรเลยนะคะ ก็รีบเอามารีวิวให้ชมก่อนนะคะ ใครที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาได้นะคะ ลูกค้ามาเอาความเดิมรถคันนี้นะคะ รอแค่น้องจ๋าล้างเหมือนที่จ๋าบอกเลยนะคะ มาเอาความเดิมความสวยของรถไปใช้งานได้เลยนะคะ รถไม่มีตำหนิจริง ๆนะคะคันนี้ สภาพ 98%เลยนะคะ สภาพ 98%นี่แคสซีแท้แคสซีเดิม นะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะล้อแม็กแท้ล้อแม็กเดิมค่ะ สภาพน่าใช้งานมาก ใครสนใจนะคะ นี่น้องจ๊ะจ๋าอยู่เทเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพมาเอาตัวรถสวยๆได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ ลูกค้าเราไม่ได้บังคับดาวน์นะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลย มาดูนะคะ ตัวตาไฟซ้ายนะคะ สวยๆใสๆนะคะ ไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะคะ ไฟท้ายเดิม นะแล้วก็ กันชนท้ายเดิมค่ะนะคะ มาพร้อมโลโก้ตัว ZDDI นะคะ ตัวนี้สภาพเดิมสวยมาก ใครที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดของน้องจ๋ามาได้เลย ตัวนะคะ เบ้าโช้คแคสซีนะคะ สวยเดิม น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ อันนี้คือเอามาให้ชมคร่าวๆนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋า ไม่ 16,000จ๊ะจ๋าไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะเลย นะคะ รอแค่ล้างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวรอล้างเสร็จน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวให้ชมกัน ฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ ทุกคนที่สนใจนะคะคุณผู้ชมที่ต้องการรถมือสองสภาพดีสภาพสวยเกรดเอนะคะ เนี่ยไม่ควรพลาดนะ นี่น็อตฝาท้ายนะคะ ตัว แอร์หรือว่าจะเป็น headroom ต่างๆของตัวรถเนี่ยก็คือสภาพสดอย่างที่เห็นเลยนะเบาะแทบจะไม่มีรอยใช้งาน 16,000 มาเป็นมือสองแล้วนะคะท่านผู้ชม ไม่ 16,000 มาเป็นรถมือสองแล้วเรียบร้อยนะคะนี่สภาพเดิมสภาพสวย เบาะได้เบาะคูแม็กเรียบร้อย ก็คือดูดฝุ่นล้างสีนะคะตั้งขายได้เลยนะวันนี้ก็คือเหมือนเอารถป้ายแดงมาให้ชมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนบางคนก็กลัวว่ารถจะโดนชนมา คุณลูกค้า นี่คือช่องน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะนี่คือช่องของน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ขายรถสวยเกรด A นะคะน้องจ๊ะจ๋ามีแค่รถนะคะเกรด A เท่านั้นนะคะขอเพียงลูกค้าเนี่ยทัน ขอเพียงลูกค้าเนี่ยจองให้ทันแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ นะคะมาดูในส่วนของฝาครอบเครื่องนะคะ เดิมนะคะตัว เครื่องยนต์เนี่ยสวยสดมากนะคะ เนี่ยเครื่องยนต์ให้ดู ใหม่ขนาดนี้ก็มีแต่ป้ายแดงแล้วนะคะลูกค้าเนี่ยนะคะรอยแก้มซ้ายแก้มขวาตัวน็อตสภาพโครงสร้างเดิมสวยใหม่มากคานหน้าแท้เดิมสวยๆนะคะจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมใครสนใจรีบติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนๆนะคะเอารถสวยๆแบบนี้การันตีคุณภาพนะคะ warranty ศูนย์คันนี้ยังเหลือนะคะท่านผู้ชม warranty ศูนย์คันนี้ยังเหลือนะนี่นะคะตัวน็อต นะคะตัวฉนวนกันความร้อน นะคะสภาพสวยเดิมนะคะนี่นะคะน็อตฝาเดิมมาก นะคะสนใจรายละเอียดนะคะสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมใครสนใจรุ่นนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะเหมือนที่จ๋าแจ้งเลยนะคะค่าแคปทะเบียนไว้แล้วก็กดติดตามนะคะโทรหาจ๋าด่วนค่ะ